มาทำความรู้จักกับประเทศที่มีระบบเศรษฐกิจแปลกที่สุดในโลก ดินแดนที่แพทย์ด้านสมองนั้นมีรายได้น้อยกว่าพนักงานเปิดประตูโรงแรม ประเทศที่ประชากรมีรายได้เฉลี่ยน้อยมาก แต่กลับมีระบบการศึกษาและสาธารณสุขที่แข็งแกร่ง ที่ซึ่งเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นถูกใช้อย่างถูกกฎหมายในประเทศที่ยึดมั่นในระบอบสังคมนิยม เรื่องราวของการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก และความพยายามในการรักษาสมดุลระหว่างอุดมการณ์กับการพัฒนา ติดตามได้ในคิวบา ดินแดนแห่งความขัดแย้งที่ลงตัว อีกหนึ่งทางเลือกที่แมทช์กับกิจวัตรการบำรุงสมองของผมที่เพิ่มจากโอเมก้า 3 คือ KLARITY Japan Ginkgo Biloba สารสกัดใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่น สร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพสมองที่ดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยพร้อมกันกับผม ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/abdulyoutube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ 1. ความพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ท่ามกลางอาคารสีสันสดใสและชายหาดที่สวยงามของคิวบา ที่นี่กลับมีบางอย่างซ่อนไว้ด้วยความย้อนแย้งที่น่าสนใจ เมื่อศัลยแพทย์ด้านสมองที่ต้องผ่านการศึกษาและฝึกฝนมาอย่างหนักกว่า 20 ปี มีรายได้น้อยกว่าพนักงานเปิดประตูโรงแรม เรื่องที่ฟังดูเหมือนเรื่องตลกกลับเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศนี้ ภายใต้ระบบสังคมนิยม ก่อนหน้านี้แพทย์คิวบาที่ทำงานภายใต้ระบบสาธารณสุขของรัฐ เคยได้รับเงินเดือนราว 30 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ในขณะที่พนักงานในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สามารถได้รับทิปจากนักท่องเที่ยวในจำนวนที่เท่ากันได้ภายในเพียงวันเดียว เนื่องจากการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายในประเทศ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือแม้รายได้ของประชาชนจะต่ำมาก แต่คุณภาพชีวิตของชาวคิวบากลับไม่ได้ย่ำแย่อย่างที่ตัวเลขบ่งชี้ เพราะรัฐบาลจัดหาปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นแทบทุกด้านให้กับประชาชน คิวบามีระบบการศึกษาที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา ผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพโดยเฉพาะในด้านการแพทย์ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือตลอดระยะเวลาการศึกษา นักศึกษาจะได้เรียนรู้ทั้งหลักวิชาการและอุดมการณ์สังคมนิยมควบคู่กันไป นั่นยิ่งทำให้ยิ่งการศึกษาสูงขึ้นเท่าไหร่ ความเชื่อมั่นในระบบก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นเท่านั้น แม้จะมีความเหลื่อมล้ำทางรายได้ระหว่างอาชีพที่เข้าถึงเงินดอลลาร์สหรัฐกับอาชีพในระบบราชการ แต่คิวบากลับไม่ประสบปัญหาสมองไหลเหมือนประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการควบคุมข้อมูลข่าวสารอย่างเข้มงวดในฐานะรัฐเผด็จการ แต่อีกส่วนหนึ่งมาจากความสำเร็จของระบบการศึกษาที่หล่อหลอมอุดมการณ์ให้กับประชาชน ทำให้บุคลากรคุณภาพยังคงอยู่รับใช้ประเทศ แม้จะมีโอกาสที่ดีกว่ารออยู่ในต่างแดนก็ตาม 2. จากวิกฤตสู่การปรับตัว ย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 คิวบานั้นเป็นดินแดนแห่งทุนนิยมเสรีที่เข้มข้นยิ่งกว่าสหรัฐ และด้วยความช่วยเหลือจากสหรัฐประเทศได้พัฒนาอุตสาหกรรมน้ำตาลและการท่องเที่ยว แต่ปัญหาคือความมั่งคั่งเหล่านั้นตกอยู่ในมือของบริษัทอเมริกัน ที่เป็นทั้งเจ้าของโรงแรม คาสิโน สนามแข่งม้า พื้นที่เกษตรกรรม และโรงกลั่นน้ำมัน ในขณะที่ประชาชนคิวบาได้เพียงงานที่มีค่าแรงต่ำ Havana คือเมืองหลวงของประเทศคิวบา ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศ ติดชายฝั่งทะเล Caribbean ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอ่าวเม็กซิโก ครั้งหนึ่งนั้นที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางการพนันและการท่องเที่ยวที่สำคัญสำหรับชาวอเมริกัน ก่อนที่เมืองอย่างลาสเวกัสและแอตแลนติกซิตี้จะพัฒนาขึ้นมาเป็นเมืองแห่งการพนันในสหรัฐ โดยในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นั้น เมืองนี้เต็มไปด้วยโรงแรม คาสิโน และสนามแข่งม้า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของนักลงทุนชาวอเมริกัน การปฏิวัติในปี 1959 โดย Fidel Castro นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์ขึ้นสู่อำนาจและประกาศยึดทรัพย์สินของต่างชาติเป็นของรัฐ สหรัฐตอบโต้ด้วยการระงับการนำเข้าน้ำตาลจากคิวบา ตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของประเทศ แต่โชคดีที่สหภาพโซเวียตยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ด้วยเห็นว่าคิวบาเป็นพันธมิตรที่มีค่าในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ เพราะตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งฟลอริดา หลังวิกฤตขีปนาวุธคิวบา ความสัมพันธ์กับสหรัฐยิ่งย่ำแย่ ทำให้คิวบาต้องพึ่งพาการค้ากับสหภาพโซเวียตแทบทั้งหมด ในช่วงที่คิวบาเป็นพันธมิตรกับโซเวียต มีการแลกเปลี่ยนสินค้าที่น่าสนใจ คือโซเวียตแลกน้ำตาลจากคิวบาด้วยน้ำมันที่กลั่นแล้ว เครื่องจักรและขีปนาวุธนิวเคลียร์ แต่เมื่อโซเวียตล่มสลายในปี 1991 คิวบาก็ประสบวิกฤตครั้งใหญ่ ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศลดลงกว่า 35% ในช่วงเวลาเพียง 4 ปี ในปี 1989 ถึงปี 1992 ราคาน้ำตาลในตลาดโลกตกต่ำลงอย่างมาก เนื่องจากประเทศต่างๆ หันไปใช้น้ำเชื่อมข้าวโพดแทนน้ำตาลจากอ้อย แต่คิวบาเลือกที่จะปรับตัวแทนที่จะปิดประเทศเหมือนกับเกาหลีเหนือ พวกเขาเปิดรับการท่องเที่ยว อนุญาตให้มีการลงทุนจากต่างชาติ เปิดโอกาสให้ประชาชนทำธุรกิจส่วนตัว และที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ การอนุญาตให้ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งนับเป็นการพลิกโฉมครั้งใหญ่ของประเทศที่เคยต่อต้านทุนนิยมอเมริกันมาโดยตลอด 3. ความขัดแย้งที่น่าสนใจในระบบ ในมุมมองทางเศรษฐกิจคิวบาในปัจจุบันเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้ง ประเทศที่ยึดมั่นในระบอบสังคมนิยมกลับยอมรับการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐ สัญลักษณ์ของระบบทุนนิยมเป็นเงินตราที่ถูกกฎหมาย เปรียบเสมือนร้านอาหารมังสวิรัติที่ยอมให้ลูกค้านำเนื้อสัตว์มารับประทานได้ ระบบการศึกษาของคิวบานั้นสะท้อนความพยายามในการรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาและการธำรงไว้ซึ่งอุดมการณ์ นักศึกษาแพทย์ต้องเรียนรู้ทั้งเรื่องไมโทคอนเดรียที่เป็นแหล่งพลังงานของเซลล์ ควบคู่ไปกับทฤษฎีการยึดปัจจัยการผลิตของชนชั้นกรรมาชีพทำให้ยิ่งมีการศึกษาสูงก็ยิ่งแน่วแน่ในอุดมการณ์ของประเทศ ท่ามกลางความเหลื่อมล้ำทางรายได้ระหว่างอาชีพที่เข้าถึงเงินดอลลาร์สหรัฐกับอาชีพในระบบราชการ คิวบาสามารถรักษาบุคลากรคุณภาพไว้ได้อย่างน่าประหลาดใจ แม้แพทย์ด้านสมองจะมีรายได้น้อยกว่าพนักงานเปิดประตูโรงแรม แต่พวกเขาก็ยังคงอยู่และทำงานเพื่อประเทศ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะระบบการศึกษาที่ปลูกฝังอุดมการณ์ และอีกส่วนมาจากการที่รัฐจัดหาปัจจัยพื้นฐานให้ประชาชนอย่างทั่วถึง ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลเวียนอย่างเสรี คิวบายังคงรักษาการควบคุมข้อมูลข่าวสารอย่างเข้มงวด ในฐานะรัฐเผด็จการ พวกเขามีบทลงโทษรุนแรงสำหรับผู้ที่ท้าทายผลประโยชน์ของรัฐ แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดประเทศรับการท่องเที่ยวและการลงทุนจากต่างชาติ ซึ่งนับเป็นการรักษาสมดุลที่น่าสนใจระหว่างการควบคุมและการเปิดกว้าง 4. โอกาสและความท้าทาย หากมองในแง่ทรัพยากรธรรมชาติและศักยภาพ คิวบามีความพร้อมที่จะเป็นประเทศที่มั่งคั่งได้ไม่ยากด้วยแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ ชายหาดที่สวยงามเหมาะแก่การท่องเที่ยว สภาพภูมิอากาศที่เอื้อต่อการเกษตร และที่สำคัญคือมีแรงงานที่มีการศึกษาดี แต่ศักยภาพเหล่านี้กลับถูกจำกัดด้วยระบบที่ยังไม่เปิดกว้างเต็มที่ ความท้าทายสำคัญของคิวบาคือการรักษาสมดุลระหว่างอุดมการณ์สังคมนิยมกับการพัฒนาเศรษฐกิจ พวกเขาต้องการรักษาระบบที่ดูแลประชาชนอย่างทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาหรือสาธารณสุข แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเปิดรับการลงทุนและการท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้เข้าประเทศ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีก็เป็นดาบสองคมสำหรับคิวบา ในขณะที่การควบคุมข้อมูลข่าวสารทำได้ยากขึ้นในยุคดิจิทัล แต่เทคโนโลยีก็เปิดโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในภาคบริการและการท่องเที่ยวที่เป็นความหวังสำคัญในการสร้างรายได้ให้กับประเทศ ในท้ายที่สุดอนาคตของรูปแบบเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนใครของคิวบาจะเป็นอย่างไร ยังเป็นคำถามที่รอคำตอบ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ แม้ประชาชนจะมีรายได้ต่ำ แต่พวกเขาก็ยังคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าหลายประเทศกำลังพัฒนา สะท้อนให้เห็นว่าบางทีความสำเร็จของระบบเศรษฐกิจอาจไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขรายได้เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การสร้างความเป็นธรรมและการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วย นั่นเองครับ